พอแก้บนเสร็จแล้วค่อยมาบน จุดเลยใช่ไหมคะ
โอ้เราอยู่ไกลๆกันนะ
นี่จุดให้หนูเลยนะหนูกลัวไฟแช็ก1,100เหรอ
ฮะ
เราลืมเล่น
เลขอะไรครับพี่
รถมันกล้ามาหรอ
ไข่นะครับ ซื้อลอตเตอรี่ที่ซื้อนี่นะครับ ซื้อเตียไข่นะครับ
บวงสรวงหอยไข่ครับ น้ำตาเทียนหอยไข่ ก็ผมก็ได้หกเลขสามตัวหน้ากับสามตัวหลัง ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ